เช่นชื่อเนี่ยมหากรุงก็สมมติ ถ้าโดยปรมัตถสัจจะมหากรุงไม่มีนะ สัพเพธรรมานัตตาทางธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนอันนี้โดยปรมัตถสัจจะ แต่คนทุกวันนี้คือ บางคนนะฮะ อโยนิโสมนสิการทำไว้ในใจด้วยความไม่แยบคาย เอาทุกของจริงเป็นของเล่นของเล่นเป็นของจริง บางคนทุกเล่นเล่นเอาไปทุกจริงๆอ่ะเช่นซื้อหวยไม่ถูกอ่ะทุกจะเป็นจะตายหรือว่าอกหักอ่ะสุดท้าย เอาทุกเล่นเป็นทุกจริงฮะอันนี้เป็นอย่างนี้ แต่ว่ายังไงครับ ความจริงโดยสมมุติอาจารย์เบียร์แกกล่าวแกจะเน้นปรมัตถสัจจะความจริงโดยปรมัตถ์ เอาง่ายๆเลยฮะผมนี่นะ สะสมพระเครื่องนะฮะทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ ผมก็บูชาพระเครื่องแต่ผมฟังอาจารย์เบียร์แกกราบพระถึงพุทธคุณผมไม่เห็นว่าผิดปกติอะไรนะ ก็บูชาพระเครื่อง แขวนของขลังไว้ที่คอพอคุ้มได้แขวนของขลังไว้ที่ใจยิ่งได้ผลมุ่งมุ่งอุดมบ่มธรรมประจำตน